สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับในเอ่อ Facebook นะครับ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับใน Socialcam แล้วก็เพื่อนๆจาก Twitter นะครับ วันนี้นะครับบาริสต้าเอกจะมาร้องเพลงนะครับของคุณจรัลมโนเพ็ชรนะครับ เป็นภาษากำเมืองนะเจ้า ยังไงนะครับ ก็ไปรับฟังกันเลยดีกว่านะครับ มาแล้ว
ลืมอ้ายแล้วกา ลืมอ้ายแล้วกาก่อนสัญญากันว่าจะได้ ลืมฮักที่เคยฝากไว้ลืมขอนไม้ที่เคยนั่งเคียง ลืมเปียดลืมสาลืมโอ่งหาลืมมีดลืมเคียง มาตัดก้อมสินเปียงลืมอมเมียงลืมแม่ห่อยา ลืมห่างกลางเฟียงก่อนหนังเคียงเคยเลี้ยงหลีกหนี ยามอ้ายกำมือสาวจีเล่นอุ้มลีสองคนจำตา ลืมควายแม่ว่องลืมแม่ข้องที่เคยใส่ป่า มาคือสั่งใดจ้าจากบ้านมาปอบ่แลบ่เลี้ยว ไปอยู่กับไผ ที่ในตั้งใดกันเล่า กึดเติงหาเจ้าสุดโศกเศร้าอายเฝ้าแลเลียว จะยาจะได้ บ่มีภัยสักเสื้อสักเตียวจังนับฮักเฮาแหงเหี่ยวอยู่คนเดียวเป็นดีใครตาย ลืมอายแล้วกาน้องจังตายายว่าใจดำ จากนี้เป็นเวรเป็นกรรมโดยมาซ้ำตัวอายบ่วาย คิดฮอดวันนั้นอายลืมขนมจันคำคอเกือบตาย เตียวซ้อหาอีนายจนน้ำลายปอเป็นตังเป็นเหนียว ลืมอายแล้วกาน้องจังตายายว่าใจดำ จากนี้เป็นเวรเป็นกรรมตัวมาซ้ำตัวอายบ่วาย คิดฮอดวันนั้นอายลืมขนมฉันคำคอเกือบตายเตียวซ้อหา อีนายจนน้ำลายปอเป็นตังเป็นเหนียว
จบแล้วนะครับ
แล้วนะ
จบแล้วนะครับสำหรับบทเพลงลืมอ้ายแล้วกานะครับ เป็นอีกบทเพลงหนึ่งนะครับที่บาริสต้าเองนะครับชื่นชอบนะครับ ก็ ชอบอาภาษา คำเมืองนะครับ มันฟังแล้วไพเราะหูดีนะครับ ยังไงนะครับถ้าทุกคนชอบนะครับก็ คลิกไลค์เลย โอเคนะครับสำหรับวันนี้บาริสต้าเอกลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ